สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวเกี่ยวกับ การเช่ารถ ซึ่งหลายๆคนผมเชื่อว่าอาจจะยังไม่ทราบ เพราะเราก็เพิ่งทราบเดี๋ยวนี้เองนะครับว่ามันมีแบบนี้ด้วยเงื่อนไขเยอะแยะมากมายนะครับ เนี่ยเราก็เลยไปเจอใน Shopee นะครับเขามีขายคูปองเช่ารถไว้เฮ้ย ราคาก็ถูกกว่า เพราะเราอะโทรติดต่อบริษัทแล้ว ราคาที่เราได้มามันเป็นอีกราคาหนึ่งเว้ยแต่ในเนี้ยถูกกว่าเยอะ แล้วเราก็ทำการ booking แล้วก็เดินทางนะครับ นี่วันเดินทางจริงเนาะ ไปถึงที่ปุ๊บ เราก็เข้าไปที่ตัว shop ของ budget เลย สิ่งที่ต้องเอาไปนะครับ ก็มีใบขับขี่บัตรเครดิต แล้วก็คูปองตัวจริงตัวบัตรเครดิตเนี่ยเขาจะกันวงเงินไว้นะครับ ก็คือกันวงเงินไว้เผื่อเพื่อนๆไปขับรถเขาแล้วไปทำผิดกฎหมายนะครับ เขาก็จะหักจากตัวนี้ไปนะครับ ผมลืมอธิบายเพื่อนๆไปนะครับว่าทำไมเราถึงใช้คูปอง อย่างแรกคือมันมีประกันนะครับ ท่านไม่จำเป็นจะต้องตรวจสอบรถก็ได้นะครับ ไปยังไงกลับมาอย่างนั้นนะครับ ต่อให้ท่านมีอุบัติเหตุก็สามารถโทรเรียกประกันได้เลย อีกอย่างคือเรื่องราคาครับ ถ้าเป็นปกติเนี่ย จองโดยตรงกับบริษัทจะอยู่ที่ 1,100 บาท อันนี้คือ 1.5 นะครับ แต่ถ้าเป็นคูปองผมซื้ออยู่ที่ 710 บาท ซึ่งเสาร์อาทิตย์ก็จะบวกอีกวันละ 250 บาท ถ้าเป็นคูปองนะครับ ก็ยังถูกกว่านะ พูดมาซะเยอะนะครับ ตัวรถของ budget เนี่ยจะจอดที่ประตู 3 นะ เราเดินออกจากประตู 3 แล้วก็ดูป้ายซีมิลันนั่นแหละ ตรงนั้นเลย เขาจะมีเจ้าหน้าที่นะครับ รับรถอยู่ตรงนั้น คือทั้งรับทั้งส่งนั่นแหละ ก็เวลารับก็ไปรับตรงนั้น เวลาเอารถคืนก็ไปจอดอยู่ตรงนั้นนั่นแหละ ที่เดียวกัน เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปเลยนะ ถึงรถแล้ว เราได้เป็น Honda ตัวนี้เป็น 1.5 นะครับ เพราะเราจอง 1.5 มา รถใหม่มากครับ ใหม่ขนาดไหน ในรถยังมีกลิ่นใหม่อยู่เลยครับ ใหม่อยู่ที่ 500 กิโลเอง ก็ถือว่าโชคดีครับ ได้รถใหม่ เราก็ไม่เคยเปิดคลิปปิดคลิปอะครับ เราก็จบกันตรงนี้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเราด้วยนะครับ เดี๋ยวก่อนผมลืม หากเพื่อนๆสนใจสามารถกดได้จากลิงก์ด้านล่างนะครับ ไปละ